เช้าวันอังคารนะคะ เช้าวันอังคาร เด็กๆก็กำลังกินอาหารเม็ดกันหน้าตู้เหมือนเดิมนะคะ นี่สามข้าว ข้าวฟ่าง ข้าวเม่า ข้าวโพด กำลังกินอาหารเปียกนะคะ กำลังกินอาหารเปียกกัน มีใครบ้าง มีถุงทอง มีข้าวเหนียว ข้าวจี่ ข้าวสวย ข้าวนึ่ง เชอรี่ นู่น ปลาตัง ข้าวตัง แล้วก็ข้าวหอม ข้าวกล้อง แล้วก็สาวอ้อน ข้าวปุ้นยังไม่ขึ้นมากินนะคะ วันนี้ข้าวปุ้น ป้าตังอิ่มแล้วป้าตัง ไปแล้วป้าตัง ป้าตัง กินน้อยป้าตัง สาวอ้อนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่อาหารเม็ด ชอบกินข้าว ดูเขามอง ดูเขามอง นั่งเฝ้าไงอ้อนเราอะลูก เมื่อวานตอนเย็นกินข้าวเขาจะมาทูเยอะเลยสาวอ้อน ตอมแต้มกับข้าวตาก รอหน้าประตู เดี๋ยวค่อยเข้ามากินพอไหมลูกอาหารเปียกหนึ่งซอง ให้กินเช้าหนึ่งซอง แล้วก็เย็นหนึ่งซอง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตัวลายสลิดนะ ข้าวเหนียว ถุงทองแมวขาวมณีถุงทอง เด็กๆบ้านนี้เป็นหมา เป็นแมวหมาแมวโดนปล่อยทุกตัวนะคะ ทุกตัวไปไหนลูกข้าวเหนียว โอ้โห พุงห้อยเลย อ่าคุณพ่อหนูอิ่มแล้วเหรอ อ่าป้าป้าอิ่มแล้วลูก ป้าครับหนูอิ่มแล้วเหรอ ป้าอิ่มแล้วเหรอลูก หนูอิ่มแล้ว อันแหน่เนี่ยอันแหน่ข้าวจีข้าวจีของน้องลูกจี
ยังไม่พอ
ของน้องลูกของน้อง เขากล้องเขากล้องใส่ยากินยาไปแล้ว เมื่อวานได้เงินของเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะแจ้งรายละเอียด วันนี้วันอังคารที่สอง กรกฎาคม เขากล้องแย่งน้องแหละเขากล้องเราอ่ะ กล้องของน้องลูกจะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วนะลูกจะหมดแล้วนะให้น้องให้น้องมันเหลือนิดเดียวลูก มาแล้วข้าวหอมมาแล้ว แย่งน้องแล้วหอมน้องหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะลูก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลูก ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว แย่งน้องกินจนได้แล้ว ใครจะมาอยู่ตรงนี้แม่เหรอเนี่ยใคร อือหือดูพุงพุงกลมเลย ใครอะไรข้าวฟ่างข้าวฟ่างพุงกลมเลยอ้ายมีตะปูด้วย มีตะปูด้วย อืม อะไรถูกอะไร <laughs> แย่งน้องกินจนได้ข้าวหอม อิ่มกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะเทรวมใส่กระป๋องไว้ เออไปนอนลูกไป โอ้ใครมานั่งตรงตักแม่วันนี้ฮะ กาแฟหมดแล้วลูกพี่เขียวกินหมดแล้วลูก ของน้องเรามาลูกหอม ข้าวจีจะได้นอนมองไม่แย่งน้อง กล้อง กล้องไปไหนออกกล้องอยู่ข้างหลัง มา อืม มีการห่วงมีการห่วงมีการห่วง